สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมจะ เอ่อเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้ลูกศิษย์ได้รับทราบนะฮะ เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนวันซืนนะฮะ ผมได้ รับ โทรศัพท์นะฮะ แล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องผมนะเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ให้เบอร์โทรมานะครับผมก็คุยกันหน่อยแล้วก็วางสาย เสียงเหมือนเป๊ะเลยนะครับผม และเมื่อวานตอนเที่ยงนะผมพาเพื่อนไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ เบอร์โทรนี้ก็โทรเข้ามาอีก บอกว่าพี่นะผมไป ซื้อของที่ร้านแล้วก็ลืมเอาบัตร เอ ที เอ็ม มานะฮะ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อ ผมว่าเพื่อนผมไม่พูดอย่างนี้หรอกนะคุณเป็นใคร ยังยืนยันนะผมเป็น ด็อกเตอร์รุ่นน้องนะเธอเธอเป็นด็อกเตอร์นะ ผมว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนผมไม่ทำอย่างนี้ แล้วก็วางหูไป สิ่งหนึ่งที่ควรระวังก็คือเขามีข้อมูลของผมมีข้อมูลของรุ่นน้องผม แล้วก็ เลียนเสียงได้เหมือนเป๊ะเลย นะเป้าหมายก็คือ นะให้ผมโอนเงินไปให้ที่ ที่แก๊งคออ้างว่าเพื่อนผมไปซื้อของเนี่ยอันนี้ก็คือให้ระมัดระวังนะครับผมนะว่า เอ ไอ เดี๋ยวนี้สามารถทำเลียนเสียงได้เหมือนนะเบอร์โทรที่โทรมาหาผม ดูออกไหมล่ะเอาทำไมกลับหน้ากลับหลังนะฮะ ผมอ่านให้ก็คือ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สาม หก หก เก้า หนึ่ง สี่ นี่นะครับ นะฮะ นี่ก็คือเบอร์โทรที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาผมแล้วก็อ้างว่าเป็น รุ่นน้องผมเนี่ยเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ <laughs> วันเดียวก็โทรมาเกี่ยวข้องเรื่องจะให้โอนเงินเลยนะฮะนี่คือรูปแบบใหม่ของของของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะ ใครโทรไปลักษณะนี้เนี่ยให้ตรวจเช็คให้ดีว่าเอ่อ เอ่อชื่อเล่นชื่ออะไรมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง <laughs> วันเดือนปีเกิดนะ <laughs> อะไรเนี่ยลองตรวจสอบดูนะมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างเนี่ยเขาตอบไม่ได้หรอกนะผมไม่ได้ทันตรวจสอบตรงนั้นนะผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นรุ่นน้องผมนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้โอนเงินไม่ได้อะไรพอพอแค่ว่า ผมลืมบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยผมรู้ทันทีว่าไม่ใช่น้องผมแล้วนะก็ให้เพื่อนระมัดระวังครับผมสวัสดีครับผม